พี่นาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาเรียนรู้กับเบนทั้งวันเลย
ก็ได้รายละเอียดตั้งแต่เริ่มทำยังไงนะคะ แล้วก็ ยัน จบปิดดีลลูกค้า
อืมอืม
รายละเอียดเยอะค่ะ
เยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำอสังหามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมคะแล้วมาเรียนกับเบนทั้งวันวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมคะ
เข้าใจค่ะเข้าใจเยอะเลย
เข้า เข้าใจเยอะเลยแล้วทำได้จริงไหมคะ
ทำได้ค่ะ
วันนี้โทรกับเจ้าของแล้วนัดเจอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยโอ้โหสุดยอดมากก่อนเรียนรู้คือไม่มีพื้นฐานเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยพอมาเรียนครูเบนดูเหมือน กล้าทำแล้วก็ มีสคริปต์ให้แล้วก็ได้โทรคุยกับลูกค้าไอ้เจ้าของเองทำให้แบบมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนแรกไม่กล้าคิดจะทำเพราะว่ากลัวเวลาโทรหาเจ้าของทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ว้า ค่ะแต่พอเรียนแล้วกล้าเลยใช่ไหมคะ
กล้าค่ะโทรจริงเลยค่ะ
ต้องทำ <laughs> ตัวจริงเลยใช่ไหมคะทีนี้เหลือเอาไปลงมือทำจริงจังใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องรอลงพื้นที่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กล้าลงนะคะทีเนี้ย
กล้าค่ะ
มีความรู้แล้ว
ต้องกล้านะคะ
อ่าอยากจะบอกกับคนที่ไม่ยังไม่กล้าตัดสินใจมาเรียนกับครูเบนให้มาเรียนกับครูเบนยังไงบ้างคะ
ก็ครูเบนสอนดีนะคะละเอียดแล้วก็เป็นกันเองค่ะ ค่ะ
อืมโอเค
ก็ อัธยาศัยดี ค่ะ <laughs> ครูเบนให้ความรู้แน่นมากค่ะ
<laughs> เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ